สมัยก่อนมีเณรน้อยองค์หนึ่งครับมีหน้าที่ติดตามรับใช้เจ้าอาวาสผู้อาวุโส พระภิกษุเจ้าอาวาสท่านนี้นะครับท่านเป็นผู้ที่รอบรู้โหราศาสตร์อย่างแตกฉาน สามารถที่จะยังรู้ชะตาชีวิตของคนบนโลกมนุษย์ใบนี้ได้ครับ วันหนึ่งหลังจากที่เจ้าอาวาสได้มองใบหน้าของเณรน้อยผู้ใกล้ชิดแล้วท่านก็พูดขึ้นว่า เราอนุญาตให้เจ้า กลับไปเยี่ยมโยมมารดาของเจ้าได้แล้วค่อยกลับมาในวันที่8นั่นก็หมายถึงว่าเจ้าอาวาสองค์นี้นะครับได้ให้เณรน้อยไปเยี่ยมมารดาของตนเองได้เป็นเวลา7วันครับ เมื่อท่านกล่าวจบแล้วท่านก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไรอีก ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าท่านรู้ดีนะครับว่าเณรน้อยองค์นี้ถึงคราวชะตาชีวิตได้ขาดลงเสียแล้ว ท่านรู้สึกสงสาร ลูกศิษย์จับใจครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยให้ลูกศิษย์กลับไปสิ้นใจอยู่ใกล้ๆผู้เป็นแม่ครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป7วันเณรน้อยองค์นี้ก็ได้กลับมาที่วัดในวันที่8ตามกำหนดเวลาครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างความประหลาดใจระคนกับความดีใจให้แก่เจ้าอาวาสผู้เป็นอาจารย์เป็นอันมากครับเพราะเณรน้อยลูกศิษย์นั้น ไม่เพียงแต่ไม่ตายครับแถมราศีบนใบหน้าของเณรน้อยองค์นี้ยังสว่างสดใสแช่มชื่นขึ้นอีกด้วย พระภิกษุเจ้าอาวาสองค์นี้จึงแปลกใจเลยเข้าไปนั่งสมาธิอย่างสงบครับ ก็ได้เห็นภาพต่างๆนะครับปรากฏฉายออกมา ว่าขณะที่เณรน้อยกำลังเดินทางจะกลับบ้านนั้น ระหว่างทางเนี่ยมีฝนตกหนักจนเกิดน้ำไหลเชี่ยวเอ่อล้นลำธารนะครับเณรน้อยองค์นี้ได้สังเกตเห็นมดตัวเล็กๆมากมายกำลังตะเกียกตะกายนะครับพากันหนีตายจากน้ำท่วม เณรน้อยองค์นี้จึงหยิบกิ่งไม้มาทำเป็นสะพานให้มดข้ามไปครับ เมื่อเจ้าอาวาสองค์นี้ได้เห็นภาพเช่นนี้นะครับท่านก็รู้สึกปลาบปลื้มใจยิ่งนักและเมื่อท่านได้ไต่ถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเณรน้อยลูกศิษย์ก็ยืนยันว่า ทุกอย่างเป็นจริงดังที่พระอาจารย์ได้ปรากฏเห็นขอรับ เมื่อเจ้าอาวาสผู้อย่างรู้นะครับ ได้เห็นแบบนั้นแล้วก็ได้กล่าวกับสามเณรลูกศิษย์ว่า แท้จริงเนี่ย ภายใน7วันที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าจะต้องตายแล้วนะแต่ด้วยว่า จิตเมตตาอันบริสุทธิ์ของเจ้าที่ได้ช่วยเหลือชีวิตมดมากมายให้รอดตายจึงเป็นมหากุศลทำให้ชีวิตและราศีบนใบหน้าของเจ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่นี้ต่อไป เจ้าจะมีอายุยืนยาวต่อไปอีก และจะไม่ตายด้วยเหตุแห่งอายุสั้นอีกแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ เณรน้อยก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุและอยู่ศึกษาพระธรรมจนสามารถบรรลุสัจธรรมหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดท่านก็ได้ดับขันไปนะครับได้ละสังขารไปตอนอายุ 80 ปีพอดี ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นนิทานธรรมะเรื่องสั้นๆแต่ก็ให้แง่คิดมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง ชะตาชีวิตของคนเราบนโลกมนุษย์ใบนี้ก็ถูกกำหนดมาแล้วก็จริงนะครับ และมันก็ถูกกำหนดมาจากการกระทำของเรานั่นแหละครับ คนเราสร้างคุณธรรมและบาปกรรมมาต่างกัน ในอดีตชาตินะครับบำเพ็ญสะสมมาต่างกันดังนั้นชีวิตคนเราจึงร่ำรวยสูงสักยากจนต่ำต้อยอายุสั้นอายุยาวต่างกันครับ อริยเจ้าในอดีตเคยกล่าวไว้ว่า ชะตาชีวิตข้าเกิดมาแต่เดิมเป็นธรรมชาติแท้จริงอยู่ที่ข้าไม่ใช่อยู่ที่ฟ้า ถ้าหากเรามัวแต่ยึดว่านะครับชะตาชีวิตของเราไม่อาจเปลี่ยนได้ เราเองก็ไม่ขยันใช่ไหมครับตลอดชีวิตก็ปล่อยไปตามยถากรรมขาดความกล้าที่จะไปต่อสู้เช่นนี้ชีวิตคนเราจะมีความหมายอะไรเล่าครับท่านผู้ฟัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ทรงมีเมตตากรุณาเป็นที่สุดครับจะไหนเลยจะให้ชั่วชีวิตของเรานั้นเป็นไปตามชะตาชีวิตที่ลิขิตเอาไว้โดยไม่มีทางแก้ไข ดังนั้น นิทานธรรมะเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง ชะตาชีวิตของเณรน้อยจะต้องขาดลงแล้ว แต่ก็เพราะการกระทำนะครับก็สามารถเปลี่ยนชะตาได้เพราะความที่เณรน้อยมีเมตตากรุณาช่วยเหลือฝูงมดที่กำลังจะจมน้ำตายเพราะน้ำท่วมให้รอดพ้นภัย จึงทำให้เณรน้อยผู้ชะตาขาดต่ออายุตนเองไปอีกตั้งหลายสิบปีครับทุกท่านที่กำลังประสบปัญหาในชีวิตอย่าเพิ่งท้อแท้หดหู่ใจไปครับลุกขึ้นมาทำความดีกันเถิดครับสักวันความดีจะช่วยท่านเองครับ นิทานธรรมะเรื่องที่1ก็จบไปแล้วนะครับต่อไปเราไปรับฟังนิทานธรรมะเรื่องที่2กันเลยครับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเลียงผาช่วยชีวิต ที่มณฑลจือเจียงในสมัยก่อน มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งแซ่จางเป็นคนบ้านนอกที่ใจบุญสุนทานตั้งแต่ไหนแต่ไรมาทั้งคู่ก็ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกทั้งเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ด้วยครับ เย็นวันหนึ่งในขณะที่สองสามีภรรยาคู่นี้กำลังทานข้าวเย็นกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีสัตว์สี่เท้าตัวหนึ่งครับวิ่งเข้ามาในบ้านของเขา มันคือตัวเลียงผานั่นเอง มันวิ่งเข้ามาในบ้านของคนทั้งคู่ด้วยอาการที่ตกใจ และแววตามันก็ได้บ่งบอกถึงความกลัวอะไรสักอย่าง สักครู่หนึ่งก็มีนายพรานคนหนึ่งวิ่งถือปืนที่ใช้ในการล่าสัตว์เข้ามาในบ้านของสามีภรรยาคู่นี้ ภรรยาเห็นท่าไม่ดีครับจึงรีบเอาผ้าผืนใหญ่มาคลุมตัวของเลียงผาเอาไว้ ส่วนตัวสามีก็ออกไปพูดกับนายพรานว่า ขอโทษด้วยนะท่านเมื่อกี้นี้ท่านเห็นเลียงผาวิ่งมาแถวนี้บ้างไหม นายพรานได้ถามพร้อมกับสอดสายสายตาไปรอบบริเวณบ้าน ชายแซ่จางรีบตอบออกไปทันทีครับว่าอ๋อไม่เห็นมีตัวอะไรมาแถวนี้นะครับท่านนายพราน เมื่อนายพรานไม่พบเจอเลียงผานายพรานจึงเดินออกไปนะครับหลังจากนั้นสองสามีภรรยาคู่นี้จึงได้นำเลียงผาตัวนั้นไปปล่อยที่เชิงเขาใกล้บ้าน ก่อนที่เลียงผาตัวนี้จะไปครับมันได้หันหน้ามาแล้วได้ก้มหัวไป3 ที เหมือนมันจะขอบคุณสองสามีภรรยาคู่นี้จากนั้นมันก็วิ่งเข้าป่าไปครับ เวลาผ่านไป1 ปีครับท่านผู้ฟัง วันนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ ในขณะที่สองสามีภรรยากำลังสาละวนทำกับข้าวอยู่ในครัวอยู่นั้น ปรากฏว่าตัวเลียงผาตัวเดิมนะครับมันได้วิ่งเข้ามาในบ้านของสามีภรรยาคู่นี้ แล้วมันก็ได้ใช้เขาของมันช้อนเสื้อของเด็กน้อยผู้เป็นลูกของสามีภรรยาคู่นี้แล้ววิ่งออกจากบ้านไปทันที ด้วยความตกใจและเป็นห่วงลูกของตนครับทั้งสองคนจึงวางงานในครัวลงแล้วรีบวิ่งตามเลียงผาตัวนั้นไป วิ่งตามไปได้สัก500 เมตรครับเลียงผาก็ได้วางเด็กน้อยลงที่ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งแล้วมันก็จากไป เมื่อสองสามีภรรยาคู่นี้วิ่งมาถึงที่ทุ่งหญ้าก็รีบเข้ามาสวมกอดลูกน้อยและได้ด่าเจ้าเลียงผาตัวนั้นไปครับ ดูสิพี่เราเคยช่วยชีวิตมันแท้ๆแต่มาวันนี้มันกลับมาทำกับลูกเราได้ เมื่อภรรยาได้บ่นเสร็จนะครับทั้งคู่และลูกน้อยก็ได้เดินกลับบ้านไป พอมาถึงบ้านครับทุกท่าน เขาต้องตกใจครับเพราะว่าบ้านของเขานั้นได้พังยับจากการโค่นล้มของต้นไม้ใหญ่ เหตุการณ์นี้ครับมันส่งผลให้สัตว์เลี้ยงของเขาตายทั้งหมด และแน่นอนถ้าหากเขานะครับแล้วก็สามีอีกทั้งลูกน้อยอยู่ในบ้านก็คงตายกันทั้งหมดเป็นแน่เมื่อทั้งคู่ได้เห็นภาพที่บ้านของตนพังยับขนาดนั้น ในใจจึงนึกขอบคุณตัวเลียงผาที่มาช่วยชีวิตของคนในครอบครัวเอาไว้ครับและคิดว่ามันคงอยากจะตอบแทนบุญคุณที่เคยช่วยชีวิตมันเอาไว้ในครั้งนั้นครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ฟังเรื่องนี้บอกให้เราได้รู้ว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขายังรู้จักตอบแทนคุณครับ เราเป็นมนุษย์เรื่องที่ควรทำนั้นก็คือการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครับใกล้ตัวที่สุดแล้ว สุภาษิตจีนเขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าบุญคุณจะต้องทดแทนแต่ความแค้นจะต้องอภัยนะครับ แม้กระทั่งสุนัขเขาว่ากันว่ามันเป็นสัตว์ที่จงรักภักดีกับเจ้าของของมันมาก เราให้ข้าวเขากินแค่ครั้งเดียวแต่สุนัขเขาจะจงรักภักดีซื่อสัตย์กับเราตลอดชีวิตครับ ผมหวังว่านิทานธรรมะสองเรื่องสั้นๆนี้คงจะให้ข้อคิดกับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอจบเรื่องเล่านิทานธรรมะไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีสุขทุกท่านครับ